สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับแอปที่จะช่วยแก้ปัญหาเมื่อเวลาที่เราหน่วยความจำเครื่องเต็มนะครับ บางครั้งเนี่ยครับเวลาเราเช็คดูแล้วครับ เราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับว่า แอปพลิเคชันนะครับที่ทุกเครื่อง อาจจะต้องมีการลงใช้งานอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแอปที่ดังมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเช็คกันดูนะครับว่าคือแอปอะไรนะครับที่ใช้ขนาดหน่วยความจำในเครื่องเยอะมากนะครับ นะผมจะเรียงตามขนาดนะครับ นี่ครับโปรแกรม LINE ผมคิดว่าน่าจะมีทุกเครื่องนะครับที่ลงใช้งานอยู่นะครับ แอปตัวนี้ผมลงมาประมาณห้าเดือนแล้วครับ ก็คุยอยู่แค่ไม่กี่กลุ่มนะครับ มีประมาณสามกลุ่มนะครับ แล้วก็ที่คุยเป็นคนๆก็ มีอยู่คนสองคนนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งไฟล์อะไรกันมากมาย เพราะว่า นี่ขนาดไฟล์ยังใหญ่จนขนาดนี้นะครับ ใช้ ใช้ขนาดที่เก็บไปทั้งหมดสองจิกนะครับเพราะว่าไฟล์ที่เราคุยในแต่ละวันเนี่ยบางทีมันก็มีรูปนะครับ รูปที่เป็นขนาด เอช ดี มีไฟล์วิดีโออะไรรวบมาด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปกดลบจัดการข้อมูลตรงนี้นะครับ ข้อเสียของมันก็คือประวัติการสนทนาทั้งหมดจะหายไปหมดนะครับ แล้วก็ไฟล์นะครับหายหมดเลย ทีนี้ถ้าจะเข้าใช้งาน LINE ก็ต้องไปนั่งลงทะเบียนกันใหม่ตั้งแต่แรกไปโหลดสติ๊กเกอร์อะไรกันใหม่นะครับ เพราะนั้นวุ่นวายนะครับ ใช้งานยาก อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดเช็ค ตัว หน่วยความจำในเครื่องให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้นะครับผมมีหน่วยความจำเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ พื้นที่เก็บข้อมูลนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูตรงในส่วนของที่เก็บเนี่ยครับ ที่เก็บผมมีตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด สี่จุดหนึ่ง กิกะไบต์นะครับ อ่าทีนี้แอปที่จะเป็นพระเอกของวันนี้นะครับก็คือ แอปที่ชื่อว่านะครับ Clean Temp File Clean Temp File for Line นะครับ แอล ซี แอล เนี่ยนะครับ ลักษณะการทำงานของมันนะครับ ก็คือมันจะสามารถนะครับไป เลือกลบข้อมูลของ LINE ได้นะครับ สามารถกำหนดช่วงระยะเวลาได้ว่าจะลบหมดเลยนะครับ สามวัน เจ็ดวัน สิบสี่วัน สามสิบวัน หกสิบวันนะครับ ซึ่งระยะเวลายิ่งน้อยนะครับ ก็จะยิ่งคืนพื้นที่ว่างมาให้ เครื่องของเราได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ setting นะครับ setting ก็คือการกำหนดว่าจะไปให้ ลบไฟล์ temp นะครับ หรือไฟล์ที่เก่าๆเนี่ยในส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเหล่านี้นะครับ ในตัว LINE เองไม่มีนะครับ ไม่มี ใน LINE ทำได้แค่คือลบทิ้งหมดเลยนะครับ เหมือนลบทิ้งหมดเลย ไม่ไม่สามารถมาเลือกลบตามช่วงเวลาได้อ่ะโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เข้าโปรแกรมครั้งแรกนะครับ มันจะมีขอสิทธิ์ของ Android ก็กดอนุญาตไปนะครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่า Press button start นะครับ เราก็กดนี่นะครับ ที่รูปแว่นขยายเนี่ยนะครับอ่าปรากฏแว่นขยายมาแล้วนะครับ โปรแกรมมันจะทำการ ค้นหาขยะในเครื่องนะครับ อย่างตัวนี้ของผมเนี่ยค้นมาได้ หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์นะครับ อ่า เดี๋ยวทีนี้ เราลองดูในส่วนของ setting ก่อนนะครับ ว่า อ่าตรงนี้นะครับ มันจะลบไฟล์จากอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ ก็ เจ็ด วันเนี่ยก็กำลังดีนะครับ all เนี่ยมันจะลบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือก all เนี่ยเวลาที่เรากดค้นหา ไฟล์ตั้งแต่แรกที่เป็นรูปแว่นขยายนะครับ มันก็จะเจอ ขนาดเนี่ยที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเอ่อไฟล์ของเรานะครับ มันจะลบจนทั้งถึงปัจจุบันเลยนะครับ สามวันก็น้อยไป เจ็ด วันนี้กำลังดีนะครับ หกสิบ วันนานไปนะครับ สามสิบ วันผมว่าก็นานไปนะครับ สิบสี่ วันกับ เจ็ด วันนี้กำลังดีนะครับอ่ะ ในที่นี้นะครับอ่ะผมจะลบ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ delete setting นะครับ ดูว่าอ่ามีอะไรบ้างนะครับ chat temp นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับไฟล์ชั่วคราวนะครับ ที่ใช้ในการแชทนะครับ แล้วก็พวก thumbnail ต่างๆนะครับ Origin Gallery Pic นะครับ ก็เป็นรูปใน LINE นะครับ เพราะฉะนั้น อันไหนที่เราต้องการนะครับ รูปที่เราต้องการเซฟแล้วก็ไปกดเซฟไว้ก่อนที่จะมาใช้โปรแกรมนี้แล้วกันนะครับ ไปเลือกเซฟเป็นรูปๆไปนะครับ เราคงไม่ได้เก็บทุกรูปที่คุยในกลุ่ม LINE ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะขนาดเยอะมากนะครับ อ่า LINE Advertise ก็เป็นในส่วนของโฆษณาใน LINE นะครับ Timeline Temp ก็เป็น Temp นะครับ Temp ในส่วนของตัว Timeline นะครับ เพราะ LINE ปัจจุบันเนี่ยทำได้หลายฟังก์ชันนะครับ มีหน้าฟีดอะไรเริ่มเหมือน Facebook เข้าไปทุกวันนะครับ มี LINE Album Temp นะครับ Chat Room Profile Pic นะครับ ก็เกี่ยวกับโปรไฟล์นะครับของตัว Chat Room นะครับ อ่า ก็โดยปกติไม่ต้องไปติ๊กอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ที่เขาติ๊กไว้ให้เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ Full Page Ad Setting นะครับ ก็น่าจะเกี่ยวกับ การโฆษณาต่างๆนะครับอ่าตอนนี้ผมจะลองเอาที่ เจ็ด วันนะครับ อ่า หนึ่งจุดสี่ จิกเนี่ยนะครับ กดลบเลยครับ อ่า ลบเสร็จแล้วครับ อ่ากำลังลบอยู่นะครับ อ่า บอกว่าลบไฟล์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งจุดสี่ จิกะไบต์นะครับ อ่า ทีนี้เราไปดูว่ามันเพิ่มพื้นที่ขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะครับ เข้ามาดูที่การตั้งค่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเข้ามาเช็คหน่วยความจำดูนะครับ เห็นไหมครับ มีพื้นที่ว่างขึ้นมานะครับ เมื่อกี้ก่อนที่จะใช้โปรแกรมนั้นลบนะครับ พื้นที่ว่างของผมมีอยู่ สี่จุดหนึ่ง นะครับ นี่เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็ใกล้เคียงกับที่ลบไปได้จริงๆครับ อ่า ทีนี้เรามาดูอีกค่าหนึ่งนะครับ มาดูในส่วนของตัว แอปนะครับ ว่าลดลงไหมจากตอนแรกที่ประมาณ สอง จิกนะครับ อ่า ลองเรียงตามขนาด เห็นไหมครับ จาก หนึ่งจุดเก้า หรือ สอง จิกเมื่อกี้นะครับ พื้นที่นะครับ เหลือแค่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด เมกะไบต์เท่านั้นเองนะครับ ลบไปได้เยอะมากนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูว่าไอ้สิ่งที่เราคุยนะครับ ประวัติการสนทนาอะไรต่างๆนะครับ มันหายไปหมดจริงๆหรือเปล่านะครับ ก็จะเห็นว่ายังคงอยู่นะครับ ว่าที่ผมเลือกเมื่อกี้เนี้ยคือเลือก เจ็ด วันนะครับ เห็นไหมครับ ข้อมูลยังคงอยู่นะครับ อยู่เยอะเลยด้วยครับ อ่า เพราะฉะนั้นใช้แอปนี้ไม่ต้องกลัวว่าสิ่งที่คุยประวัติการสนทนาจะหายนะครับ รูปเลิฟก็ยังอยู่นะครับนี่ นี่จะนี่ประวัติการสนทนาอยู่เกินเจ็ด เจ็ดวันเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ผมเลือกเจ็ดวันนะครับ แต่เนี่ยในหน้าแชทเนี่ยก็คือประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปให้ดูนะครับ เพราะเจ็ดวันวันนี้วันที่ห้าเมษาแล้วใช่ไหมครับ นี่ผมสามารถเลื่อนประวัติการแชทมาได้จนถึงยี่สิบ ยี่สิบเมษาเลยนะครับ วันนี้วันนี้วันนี้วันที่ห้าพฤษภานะครับ เห็นไหมครับ ประวัติการแชทเนี่ยไม่ได้หายเลยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปดูว่าได้สุดถึงเท่าไหร่นะครับ อ่า ไฟล์ตรงนี้ปกติก็ประมาณเดือนมันก็จะหมดอายุแล้วแต่ประวัติการคุยนี่ไม่ไม่หายแน่นอนเนี่ยครับ มาถึงวันที่ห้าแล้วนะครับ ห้าเมษายนนะครับ สิ่งที่คุยยังมีอยู่เลยนะครับ ก็แนะนำไว้เลยนะครับแอปตัวนี้เพราะว่าในของโปรแกรม LINE เองเนี่ยมันไม่ได้มีฟังก์ชัน เอาไว้ลบฟังก์ชัน ถ้าโดยตัวโปรแกรม LINE มาถ้าเราจะมาเคลียร์ลบไอ้พวกข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ต้องเข้ามาที่ Chat and Toll นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของนี่ครับ ลบไฟล์ในห้องแชทนะครับ ถึงกดลบไปผมเคยกดลบแล้ว ขนาดไม่ได้ลดลงเลยนะครับกับลบประวัติการแชททั้งหมด มันก็ไม่ใช่อีกนะครับ เพราะว่าถ้าไปลบประวัติการแชททั้งหมด นั่นหมายถึงว่าไอ้สิ่งที่เราคุยมาในกลุ่มกับเพื่อนนะคะกับคนที่เราคุยด้วย มันก็หายไปหมดนะครับ มันก็ไม่ตอบโจทย์ที่เราต้องการนะครับนี้เราต้องการแค่หน่วยความจำเพิ่มมาจากการลบ temp ของตัวไฟล์นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็โอเคครับ แนะนำกันไว้นะครับแต่แอปตัวนี้ดีมากเลยนะครับนี่นะครับ Clean Temp File for Line แอล ซี แอล เนี่ยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ and share นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆ ต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ